วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูวิธีการเซตค่านะคะของตัวกล้องทรงกระบอกใหญ่นะคะที่เป็น IP ของ hikvision นะคะรุ่น DS2CD 3621 G2-LHZ ค่ะทุกคน
อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือมีสายแลน แล้วก็มีอะแดปเตอร์ แล้วก็มีตัวกล้องนะจริงๆแล้วกล้องอ่ะมันเป็นระบบ PoE มีจ่ายไฟในตัว แต่ว่าเราไม่มี hub switch ที่จะ มาเสียบเพื่อจ่ายไฟ PoE เราจำเป็นต้องใช้ อะแดปเตอร์เป็นตัวจ่ายไฟนะครับไอข้อมูลที่จะต้องรู้ก็คือเนี่ยในกล่องเขาจะมีมาบอกว่า IP default ของไอ อุปกรณ์อ่ะมันมาแบบนี้นะครับก็คือ 192.168.1.64 นะครับเริ่มต้นด้วยการ เสียบสายแลนเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับเสียบสายแลนเข้าตัวกล้อง แล้วก็จ่ายไฟให้กล้อง นะฮะ เริ่มต้นด้วยการกดเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ IP ของกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ที่เป็น IP default ลงไป 192.168.1.64 โปรแกรมจะให้เรากำหนด password เราก็ใส่ password แล้วก็ confirm password แล้วก็ activate ก็คือเป็นการ เริ่มต้นใช้ กล้องวงจรปิด ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ รายละเอียด account security ก็คือเป็น พวกคำถาม แล้วก็คำตอบเวลาที่เราต้องการรีเซ็ตกล้องวงจรปิดอันนี้เราจะใส่แต่เฉพาะอีเมล นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคลงไป อันนี้ก็จะได้ เข้ามา ที่หน้าจอ การใช้งานกล้องสิ่งที่เราจะต้องตั้งค่าแล้วก็กำหนดก็คือ config นะฮะ แล้วกด config สิ่งที่เราจะต้องตั้งค่าก็คือ network ก็คือกำหนด IP เปลี่ยน IP ใหม่นะครับอันนี้ไม่ต้อง DHCP เพราะว่าเราจะกำหนด IP ให้มัน fix ตายตัวแบบ status อันนี้เราก็กำหนด IP ให้มันเปลี่ยนแปลงไปการกำหนด IP ก็ต้องดู class หรือวง IP ที่เราต้องการจะนำกล้องนี้ไป install ให้มันเหมือนกันอย่างเช่น 192.168.1.56 แต่ถ้าเราดูแล้ว class เป็น 192.168 เป็น 0 ก็ต้องกำหนดให้มันเหมือนกันนะครับก็สมมุติตัวอย่างคือกำหนดเป็น 156 นะฮะ ส่วน default gateway ก็ดูให้มันตรงกัน แล้วก็กด save ลงไป พอเราตั้งค่า IP เสร็จเครื่องก็จะ restart นะครับ
ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของภาพกล้องวงจรปิดของ hikvision นะคะ ที่เป็นกล้อง IP ค่ะ ทรงกระบอกใหญ่ รุ่น DS 2 CD 3621 G2 IZS ค่ะทุกคน